สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับวันนี้เรามารีวิวค่าย Honda นะครับผมเป็นตัว CBR 650F ปี 2015 นะครับโหหายากมากสียอดนิยมครับผมคันนี้มาดูของแต่งกัน มาพร้อมท่อแล้วผมทรง SC กระป๋องนะครับผมมียกสปุนหลังนะ มีการล้มกลางมาให้นะครับผมเครื่องเนียนๆไม่มีล้มไม่มีชนครับ ไฟเลี้ยวหน้า LED แต่งนะครับ มีกาดหม้อน้ำแต่งเลยนะครบคันเลยครับผม มีชิวหน้าแต่งนะ ชิวหน้าแต่งพร้อมอุดกระจกแต่งนะครับผม ตรงรุ่นเลยมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับผมสีทอง กันล้ม มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สภาพเครื่องเนียนๆสวยๆครับผม บังโซ่ครับผมลายคาร์บอนนะแล้วก็มีท้ายสั้นนะครับผมนะ มี กันลื่นข้างถังน้ำมันนะแล้วก็มี ครอบถังเป็นเพียวคาร์บอนนะครับผมนะ เลขไมล์ครับคันนี้วิ่ง 21,000 นะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน สตาร์ทติดง่ายนะครับผม เบิ้ลให้ฟังครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ CBR 650F ปี 2015 นะครับผมจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศเลยนะครับอยากได้รูปเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้เลยวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ